ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับเรารายการกินได้กินไปนะครับ วันนี้พวกเรามีความยินดีที่จะนำเสนอวิธีการแปรรูปอาหารในรูปแบบของแยม จะมีวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการทำอย่างไรนั้น ขอเชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ
สำหรับวัตถุดิบอุปกรณ์ก็มีแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงนะครับกีวีครับ น้ำเชื่อมให้ความหวานแทนน้ำตาลเกลือครับเจลาตินแผ่นน้ำเปล่าครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับเราก็จะใช้กระบวยหม้อ มีดเขียงครับ แล้วก็โหลครับเอาไว้ใส่บรรจุภัณฑ์นะครับผม
ขั้นตอนการทำ
เริ่มจากการล้างแอปเปิลให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เริ่มจากหั่นก่อนเลยนะคะ ก็น้ำเกลือนะคะเอาพอหั่นเสร็จแล้วก็เอาใส่ไว้ในน้ำเกลือจะได้ไม่ดำค่ะแอปเปิล นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะหั่นเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราขั้นตอนการเตรียมกีวีค่ะก็ หั่นกีวีนะคะแล้วก็ลอก
ได้ ใจเย็น
อันออกมาแล้วก็พอหั่นได้ครึ่งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ลอกเปลือกเอา หั่นหัวหั่นท้ายค่ะ แล้วก็หั่นครึ่งหนึ่ง ลอกเปลือกมันออกมาค่ะ นี่นะคะกีวีและแอปเปิลเตรียมเสร็จแล้วค่ะแล้วต่อไปทำแยมกันค่ะ
เราก็จะจุดไฟเตาแก๊สเพื่อตั้งน้ำให้มันเดือดโอเค ครับผม
ขั้นต่อไปนะคะรอให้น้ำเดือดแล้วเราจะใส่แอปเปิลลงไปก่อนนะคะ
ใส่เลยครับ
ใส่กีวีลงไปนะคะ เราก็ เคี่ยวมันนะคะ
เคี่ยว เคี่ยว
รอให้มัน
เคี่ยว ปิดไว้ก่อนพักไว้สักพักหนึ่งแล้วเรามาเคี่ยวกันใหม่ ต่อไปเราก็ต้องหมั่นคนมันเรื่อยๆนะครับผม
ใส่เพื่อครับ
สองชั้นเพื่อความปลอดภัย กลิ่นหอมมากเลยครับอยากให้ทีวีบ้านคุณมีกลิ่นจังเลย เราก็ปิดฝาแล้วก็รอเหมือนเดิม สองชั้นครับ เพื่อความปลอดภัย ครับต่อไปเราก็คนกันต่อนะครับมาดูเลย สองชั้นเพื่อความปลอดภัยครับโอ้กลิ่นเปรี้ยวมากครับเปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวาน นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่สับปะรดแต่ผมยังได้กลิ่นสับปะรดลอยมาเลยครับ ร้อนมากครับ
พอยังครับ ปิดฝาครับ
ครับผม สองชั้นครับเพื่อความปลอดภัย ครับสำหรับต่อไปเราก็มาคนกันต่อดีกว่า สองชั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ พอแค่นี้ครับ ร้อนครับร้อนร้อน
ต่อจากนี้นะคะ เราจะมาใส่เกลือกันค่ะ ใส่เกลือเพื่อให้มันไม่ เปรี้ยวเกินค่ะ นี่ค่ะแล้วก็คนค่ะ แล้วก็รอให้มันข้นกว่านี้ค่ะ
อย่าเพิ่งครับ สองชั้นเพื่อความปลอดภัย ครับผม ต่อไปก็เริ่มทำการใส่น้ำตาลโลแคลอรี่
ค่ะ ฝาค่ะ
สองชั้นเพื่อความปลอดภัย
เราใส่สัก2ช้อนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันหวานเกินนะคะ1นะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วลองคนดูนะคะแล้วลองชิมว่าหวานหรือยัง
เริ่มหวานแล้วครับผม
เอาอีกไหมคะ
โอเคแล้วครับ ผมชอบเปรี้ยว ใส่ไปช้อนหนึ่ง
อีกช้อนนะคะ เป็นทั้งหมด3ช้อนโต๊ะค่ะ
ชิมอีกรอบครับ โอเคแล้วครับผม
ถ้าโอเคกับทุกอย่างแล้วก็ใส่เจลาตินเป็นลำดับสุดท้าย นี่ค่ะเจลาติน
นี่คือเส้นแก้วนะครับ
เจลาตินครับ
เจนค่ะ
ครับผม เอามือล้างแล้วครับไม่ต้องห่วงครับผม
ท่านประธานมีความเห็นว่าไงครับ
ผมคิดว่ามันเริ่มเป็นแยมแล้วครับ
ถ้าคิดว่าพอแล้วก็ใส่ขวดโหลได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปแช่เย็น
นี่คือขวดโหลที่เราจะใส่นะครับ ต่อไปเราจะใส่ขวดโหลนะครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการใส่บรรจุลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ
สำหรับแยมเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่คือผลงานของพวกเรานะครับ รวมแล้วก็ทั้งหมด 650 แคลอรี่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่น้อยมากๆกับการกิน เพราะเรากินกันแค่วันละช้อน2ช้อนเท่านั้นแหละครับ ยังไงก็ไม่อ้วนแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ